เครื่องเสียงเพราะๆสามดาวจ้า พี่ป๊อปสุดหล่อนะคะ เพื่อนของครูนิวเอง และที่หนูได้มาวันนี้นะคะ ขอขอบคุณและเสียงปรบมือให้กับสุวรรณโปรโมชั่นอีกสักครั้งหนึ่งจ้า ก็ได้ร่วมงานกันบ่อยๆนะคะ ทั้งพี่ป๊อป สอนสุพรรณโชว์ แล้วก็สุวรรณโปรโมชั่นนะคะ ขอบพระคุณมากๆที่รักแล้วก็เอ็นดูเด็กตัวน้อยๆคนนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ พรุ่งนี้นะคะแอบบอกกระซิบกระซิบนะคะ เฉพาะคนที่ดูในไลฟ์แล้วก็คนที่อยู่ที่นี่ กระซิบกระซิบ พรุ่งนี้หนูต้องตื่นแต่เช้ามากๆเลย หนูไปเข้าต้นสังกัดหนูนะคะ ต้นสังกัดอย่าตกใจว่าเป็นค่ายเพลงนะคะ ยังไม่มีนะคะ ต้นสังกัดหนูคืออะไรรู้ไหมคะ กระทรวงศึกษาธิการนะคะ พรุ่งนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติ หนูก็ยังอายุ 13 14 นะคะ ยังเป็นเด็กอยู่ <laughs> ก็เลยต้องไปร่วมงานนะคะ ร่วมงานวันเด็ก หนูดีใจมากเลยนะ หนูกลัวว่าวันหนึ่งหนูโตขึ้นแล้วหนูจะไม่ได้ไปงานวันเด็ก หนูอยากได้ของขวัญมากเลยค่ะอาจารย์ พรุ่งนี้หนูลุ้นมากเลยว่าหนูจะได้จักรยานหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าแม่คนไหนจะให้หนูไปร่วมของขวัญวันเด็กนะคะ ก็มีไหมคะ หนูยินดีมากเลยนะหนู แต่ว่าถ้าหนูไปร่วมแล้วอะหนูเอาของขวัญไปจับอะหนูต้องได้จับด้วยนะ อยากได้จักรยาน วันนี้ย่านีกับครอบครัวนะคะนำจักรยาน 10 คันนะคะ ไปมอบให้กับพี่ๆน้องๆเด็กๆนักเรียนนะคะ ในวันเด็ก ต้องขอขอบคุณย่านะคะ จริงๆขอบคุณตัวเองด้วย <laughs> เป็นความตั้งใจของหนูเองนะคะ เพราะว่าเนี่ยเราก็คุยกันกับป้าฝนว่า คือโรงเรียนป้าฝนเขาจัดวันเด็ก ต้นข้าวแบบอยากเอาตุ๊กตาไปช่วยไหม ซึ่งหนูก็บอกว่าตุ๊กตาเนี่ยหนูได้บริจาคน้องๆไปเยอะแล้วทางแบบบนดอยอะไรอย่างงี้นะคะ ก็บริจาคไปค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าที่บ้านเนี่ยเก็บไม่ไหวนะคะ แล้วก็หนูก็กอดกอดกอดหอมหอมจนเบื่อนะคะ ก็ <laughs> เลยขออนุญาตแม่ๆนะคะ เป็นบางตัวบางไปแบ่งปันให้กับน้องๆนะคะ ที่เขาไม่มีโอกาสแบบหนูนะคะ ส่วนจักรยานเนี่ยเป็นความคิดของหนู หนูจะเล่าให้ฟังว่าอย่างนี้ หนูเนี่ยอยากมีจักรยานมากตอนเด็กๆนะคะ แต่ว่าแบบเราไม่มีโอกาส ไม่มีศักยภาพนะคะ ที่จะทำให้หนูมีจักรยานได้ ซึ่งในตอนนั้นเราก็คิดว่ามันสิ้นเปลืองนะคะ แบบว่าสงสารย่านะคะ เงินแบบเราเก็บไว้ใช้ดีกว่า ไม่ซื้อจักรยาน ซึ่งตอนนี้เราก็ ฐานะดีขึ้นนะคะ มีชีวิตดีขึ้น แต่ยังไม่ได้มากมายอะไรหรอกค่ะ แต่ว่าอยู่ในจุดที่พอที่จะแบ่งปันได้นะคะ หนูก็เลยขออนุญาตคุณย่า ว่าเราร่วมบริจาคให้กับน้องๆนักเรียนไหม 10 คันด้วยกันนะคะ เสียงปรบมือให้ย่านีหน่อย ที่อนุมัติความ ทิศของหนูนะคะ แล้วพรุ่งนี้ต่ออีกนิดหนึ่งนะคะ ต่ออีกนิดหนึ่งหนูไปกระทรวงศึกษาธิการ ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะจะมาเปิดงาน หนูไปกับผอ.สมพงษ์ผอ.ของหนูเองนะคะผอ.สมพงษ์เตชะรัตนวรกุลนะคะ แล้วก็ผอ.เขต กาญจนบุรีนะคะ ก็ไปด้วยกัน แล้วก็คุณครูอีก2ท่าน 3ท่านนะคะ มีคุณครูนิว คุณครูโอ แล้วก็คุณครูเมย์นะคะ ไปด้วยกัน 3ท่านด้วยกัน ไปด้วยกันพรุ่งนี้ แต่หนูเองน่าจะได้ร้องเพลงเล็กๆน้อยๆ ไม่แน่ใจว่าจะมีไลฟ์หรือเปล่าคะ ไม่มีเนาะ เพราะว่าเป็นงานราชการนะคะ ก็คงไม่มี แต่ว่าที่มาแจ้งวันนี้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้หนูจะได้รับ แน่ลุ้น <laughs> หนู ฮะ ได้รับจักรยาน ดีเลย อยากได้มานานแล้ว ไม่ใช่ หนูจะได้รับโล่นะคะ เยาวชนดีเด่นแห่งชาตินะคะ เสียงปรบมือให้กระทรวงศึกษาธิการหน่อยจ้า ต้นสังกัดที่แท้ทรูของหนูนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าเลย ร้องเพลงต่อดีกว่านะคะ ฟังเพลงเพราะๆไปเลยค่ะ